ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีไม้สวยๆนะครับ ราคาเบาๆมาแบ่งปันนะครับผม เริ่มต้นจากห้ากระถางนี้ก่อนนะครับผมนะครับ เป็น ปีศาจแดงนะครับผมนะครับปีศาจแดงนะนะฮะ ปีศาจแดงนะครับกระถางหกนะครับ ครับไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อหรือเปล่านะครับผมนะครับ ปีศาจแดงนะครับนะ อันนี้ออก ป้าย พาสเทลเลยนะฮะครับ เพิ่งเอามานะครับผมนะฮะ หลอดใหม่มาแล้วนะ นะครับ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับเป็น หลอดใหม่นะครับนะแต่เข้ามาแล้วนะ พรุ่งนี้น่าจะอันนั้นนะฮะ ครับวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบนะครับปีศาจแดงนะครับโปรโมชั่นให้นะครับ หลังหวยออกฮะสะบักสะบอมกันหน่อย ครับแบ็คพิงนะครับผมนะครับมณีแบ็คพิงนะฮะ มณีล้อมเพชรเออก็เรียกเขาเรียกก็เรียกตามเขานะครับผมนะครับ นะฮะ แบ็คพิงนะครับผมได้อยู่ที่ วันนี้เอาไปกระถางละ กระถางละสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับ ครับดูหน้าเอานะครับผมนะครับกระถางละสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับ มณีแบ็คพิงนะครับ ครับ มณีแผงนะครับผมขายเป็นมณีแผงแล้วกันสบายใจกว่านะครับผมนะครับมณีแผงนะครับเอาเป็นเอากระถางละสามร้อยห้าสิบครับผมไม่เอากำไรนะครับผมนะครับ ตัวสีจะร้อนๆหน่อยนะฮะ ครับสามร้อยห้าสิบนะครับเลือกเอานะครับผมนะครับอันนี้หลอดใหม่นะครับผมนะครับ นะ อันนี้แบบจึ้งเลยติดติดนะครับหลอดใหม่ติดนะมันติดแบล็กกันนะครับผมนะฮะเขาจึงเรียกชื่อใหม่เป็นแบล็คพิงค์นะครับผมเดี๋ยวนี้มีมณีนะมณีเอ่อชอช้างนะครับผมงงไปหมดแล้วครับเดี๋ยวมณีเอ่อมณีมณีดอเด็กก็มีเมื่อเมื่อวันนี้ดูตอนช่วงเขาไลฟ์สดกันนะมณีมีมณีนอดอเด็กนะครับผม ผมว่าจะเอาเป็นมณีตอเต่าบ้างนะครับผมนะ อ่ะ ไม่ว่ากันนะขำๆนะครับหยอกหยอกครับผมนะครับ เอ่อกระถางนี้เป็นเพชรเมืองคอนนะครับผมเป็นไม้ใหม่นะเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะฮะจะเป็นบอนป้าย อายุเยอะจะแดงนะครับผมนะฮะ อันนี้จะเป็นออกออกขาวก้าน ก้านกระดูกแดงนะครับผมนะครับเพชรเมืองคอนจะเป็นทรงใบหอกนะครับผมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกระถางหกนะครับผมนะฮะเพชรเมืองคอนนะฮะ เป็นไม้ใหม่อีกตัวหนึ่งนะที่น่าเก็บครับผมเป็นบอนไม้ด่างนะครับผมนะครับ เพชรเมืองคอนนะครับผมนะได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับรับน้องไปเลี้ยงด้วยนะครับผมนะเป็นบอนใบหอกนะครับผม นะครับ อุ้ยนี่เหลืองมาเลยนะหลอดใหม่นะครับผมยังไม่ค่อยเต็มที่เพิ่งจะโหม่นะครับ เดี๋ยวมาดู ดูไม้เบาๆมั่งนะครับนะ อ่ะอันนี้เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวกระถางสี่นะครับผม นะครับ ผมเรียกเจ้าสาวได้เนาะเขาเริ่มป้ายแล้วนะครับผมนะแล้วออกเหลืองนวลๆนะครับผมนะครับเจ้าสาวนะครับห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเจ้าสาวห้าสิบบาทนะครับรับน้องไปเลี้ยงด้วยอันนี้ผมยอมรับเลยว่าเนี่ยดูนะครับ มันเริ่มป้ายออกออกเหลืองอ่อนๆนะครับผมนะครับเหมือนตัวนี้จะเป็นแผงนะครับผมนะครับ นะ โอ้โห เขาท่าอยู่นะครับผมนะครับ ผมก็ภูมิใจเขาบอกว่า ไอ้เจ้าสาวเนี่ยมันผ่าแล้วมันมันป้ายยากนะครับผมแต่เนี่ยมันแผงเริ่มแผงออกไปเรื่อยนะครับมีเสน่ห์ดีนะครับผมกระถางละ ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ส่งฟรีอ่ะครับผมถ้าใครโอนอ่ะนะลูกค้านะฮะ โคตรใจเลยนะพ่อค้านะครับ เจ้าสาวนะครับห้าสิบบาทนะครับผมใครโอนส่งฟรีนะครับผมนะครับเลือกดูนะครับ ก็มีมีมีหลายกระถางอยู่นะครับอันนี้ก็แดงแดง ด่างๆป้ายๆนะครับผมนะครับ ออกเหลืองนวลๆนะครับผมนะแต่ใบเนี้ยแบบ นะลูกค้าค่อนข้าง ค่อนข้างจะชัดเนี่ยนะใบไหน เมื่อกี้นี้ ผมเห็น เนี่ยมันเหลืองออก มันด่างเหลืองออกนะครับผมนะ ครับกระถางละห้าสิบบาทนะครับนะครับรับน้องไปเลี้ยงด้วยนะครับผมนะครับ โอ้อันนี้เป็น ชินบัญชรนะครับชินบัญชร มันก็ยังประมาณนี้นะครับเอาสามสิบห้าบาทนะครับผมชินบัญชรนะครับผมนะครับ อันนี้อันนี้ใหญ่หน่อยนะครับชินบัญชรนะครับผมนะครับเม็ดสีมาแล้วนะชินบัญชรเอาห้าสิบบาทนะครับผมนะครับห้าสิบบาทชินบัญชรโอ้นี่ ผมว่าจะขายตั้งนานแล้วนะไม้พวกนี้นะบางทีเก็บนะใครมีแบบ เออเขาเรียกอะไรอะ ไม้ตัวเก่านะครับผมแต่ครั้นี้ผมเก็บเก็บไว้ก็สองสามกระถางนะยังหาไม่เจอเลย นะครับ เป็นเอ่อหง อะไรหงเหินนะครับผมหงเหินด่างนะครับผมนะครับหงเหิน นะครับอันไหนหลอดใหม่อ๋ออันนี้หลอดใหม่นะครับหน้าเข้มปิดเลยนะแล้วก็ด่างประมาณนี้นะครับผมหงเหินด่างนะครับผมใครต้องการแบบใครยังรักไม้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 ตัวเก่าๆอยู่นะครับหงเหินด่างส่วนใหญ่จะเป็นหงเหินไม่ค่อยด่างนะครับผมมีหงสุวรรณหงเหิน แล้วก็ หงปีกหักเปล่า อ่ะนะครับกระถางนี้นะครับเอาไป แหมมันใหญ่เลยนะกระถางหกนะ ขอสองร้อยบาทนะครับผมโอ้โหส่งฟรีด้วยนะแพ็คขี้แตกเลย อ่ะต่อมาเป็นบอลไอ้ ขนนกนะครับผมเป็นขนนกด่างนะครับผมนะฮะ นี่จะมืดแล้วเนาะเปิดไฟหน่อยนะขนนกด่างประมาณนี้นะครับผมนะครับกระถางละสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมขนนกด่างนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขนนกด่างด่างไม่ด่างดูนะครับยิ่งกว่าเสือเสือเพ่นเอ้ยเสือดำนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะขนนกนะครับผมนะครับ นะเปิดด่างมาแบบโอ้โห ด่างสวยนะฟอร์มสวยมากเลยนะครับผมกระถางนี้กระถางนี้ขอ ขอห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมเอาตามหน้ากันนะห้าสิบบาทมั่งสิบบาทมั่งนะฮะแบ่งแบ่งกันเลี้ยงครับผมไม้ นะกระถางนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนะเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะป่ามานะนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่ะเอ่ยชื่อเลยกราบขอประทานอภัยนะครับผมนะครับเพราะว่าผมกับป่ามานะนี่จะเป็นอะไรลักษณะหลงไหลลูกไม้นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะฮะไม้เมล็ดมันเล่นแบบไม่ค่อยซ้ำ ซ้ำชาวบ้านเขาอะครับผมมันขี้เหร่กับขี้เหร่อยู่ของเราอะครับผมแต่มันสวยมันก็สวยอยู่ของเรานะครับผมนะฮะคือไม่มีข้อเปรียบเทียบนะครับผมอ่ะ กระถางนี้นะครับ เหมือนแบบลิ้นมังกรไฟนะครับผมผมผม เป็นลูกไม้นะลูกค้านะครับผมนะครับเป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะแต่ด่างแบบ ด่างแดงนะครับผมใบยาวขึ้นเรื่อยเรื่อยนะฮะแล้วออกเข้มๆนะ มันป้ายแบบเข้มๆนะครับผมนะครับครับกระถางนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาเจอตรงนี้นะครับผมไม้ด่างเหลืองนะครับผมไม้ด่างเหลืองนะฮะไม้ด่างเหลืองเอาไป อันนี้หลอดใหม่นะลูกค้าเหลืองไม่เหลืองนะครับผม นะ เหลืองเหลืองเป็นทองเลยขอโทษที ใบมันออกยาวนะครับผมนะครับ ผมไม่รู้แม่มันแล้วครับมันเก็บ เก็บ ของคนเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านนะครับไม่รู้น่าจะลูกกำพร้าครับนะครับกระถางนี้นะครับเอาไป แปดสิบบาทนะครับผมนะครับ อ่ะดูดูนะครับนะ อันนี้ใบหอกนะครับผม ผสมเองนะครับผมนะเป็นไม้ไม้เมล็ดนะครับผมไม่ใช่ชิ้นผ่าอะไรนะครับอันนี้ไม้เมล็ดผมดูฟอร์มมานานแล้วอันนี้ปลูกก่อนนะครับผมนะครับ เนี่ยตอนนี้ตอนตอนแรกเริ่มปลูกแล้วผมเห็นมันว้าวเลยนะงัดออกมาจากถาดก่อนเลยนะครับผมมาปลูกนะฮะดูอาการนะครับแล้วก็ไล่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 ความเข้มมันเป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะผสมกับบอลใบหอกนะครับ คือป้ายผิดป้ายถูกอ่ะมันก็ติดเหมือนกันนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้ ไม้เมล็ดทำยากมากเลยเพราะหน้าหนาว มัน ฝักอะไรเขาเรียกว่าดอกมันเริ่ม ช็อตเริ่มฝ่ออะไรนะครับผม ขยันออกเหมือนกันครับสวนผมมาดอกนะครับผมกระถางนี้นะครับผมอยู่ในกระถางแปดนะบอลใบหอกนะครับผมลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับผมกระถางนี้ลองลงมาหน่อยนะครับผมหน้าแต่หน้าหน้าตัวนี้หน้าแบบหน้าโหดเหลือเกินนะครับผม นะเดี๋ยวมันก็ป้ายนะครับผมป้ายเนี่ย อันนี้มันเปิดมาก่อนนะครับผมป้ายนะ มันบอลพวกนี้มันจะนะเรา บางทีมันสะดุ้งเปิดนะครับผมเนี่ย นะบางทีวันเดียวก็นะ กระถางนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับกระถางรองลงมาหน่อยนะครับไม้เมล็ดบอลใบหอกนะครับผมนะครับมันทำยากนะลูกค้าแต่มันมันมันนะครับผมนะครับทำไม้เมล็ดนะครับผมนะครับอันนี้เริ่มเปิดแล้วนะผมให้ดูใบเบี้ยนะครับผมนะครับ ใบเบี้ยมันเปิดด่างอันนี้ก็เริ่มด่างดูที่สะดืออย่างเดียวนะครับผมนะฮะไม้ด่างนะครับคือผสมกับบอลป้ายยังไงก็ป้ายครับผมนะครับกระถางนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับ โหนี่ก็กระเบนนะ อันนี้จากสวนนาคานะผมก็เอฟไม้นะครับผมได้กำไรร้อยสองร้อยก็เอานะครับผมนะครับ นะฮะไม้ทรงนี้นะครับนะ อันนี้เป็นทรงใบหอกนะใบหอกหางกระเบนนะครับผมนะเป็นไม้ด่างคลาสสิกนะครับผมสิก นะขอภาษาฝรั่งหน่อยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเอาไป เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมอันนี้ ดูกันมานานแล้วนะนะครับผมนะครับไม่ใช่นกฟินิกซ์นะครับผมนะครับ แต่นกฟินิกซ์ ตั้งคู่กันก็เขินนะนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเอาไป ขายพันสองไม่ไปเว้ยนะ อันไหนหลอดใหม่โอ้หลอดใหม่ก็อยู่นี่ครับนะครับ พันสองไม่ไปเอาเอา เอาแปดร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางแปดนะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ด่างใบหอกกระถางนี้นะ นะครับ พี เอ บอกโหราคา เนี่ยลงแล้วลงแล้วนะครับผมนะครับลงเพราะความจำเป็นนะ <laughs> โหเนี่ยหลอดใหม่เปิดนะครับผมนะเป็นเส้นด่างเลยนะครับผมนะครับจริงๆอะต้นเนี้ยมันเป็น มันเป็นบอนมีหน้าแข้งอะแต่พออายุมันได้อะหน้าแข้งมันหายผมแปลกผมงงนะแต่สุดท้ายเวลาผ่าปุ๊บหน้าแข้งก็มาอย่างเก่า นะไม้เนี่ยไม้เมล็ดบางที หรือว่ามันยังไม่ได้ถูกตั้งชื่อก็ไม่รู้ นะ กระถางนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นเอ่อ จะบอกว่าเป็นบอนมีหน้าแข้งก็มันมันไม่มีหน้าแข้งเลยอะนะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม โอ้โหกระถางนี้นะ คุณลูกค้าเห็นนะครับ มัน มันเล่นกระดูกอะนะไม้มันเล่นกระดูกนะใบใบใบหอกนะครับ ดูนะ โอ้โห หลอดล่าสุดเปิดเลยมันเล่นเล่นกระดูกเล่นสี ครับ ขอขอสัก อืม สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเอาเบาๆนะครับผมนะฮะ <coughs> โหเนี่ยนะ ผมบางทีต้องทนเลี้ยงอะนะไม้เมล็ดนะเวลามันเปิดนะแบบ ฟ้าร้องอะครับผมนะฮะผมเห็นว่าอนาคตมันตั้งแต่ใบเบี้ยนะครับผมอันนี้เอาไม้เอฟนะ ดูดิ นะครับ มันเปิดนะครับผมนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูฟอร์มอีกหน่อยนะครับ อือหือ ตัวนี้นะถ้าใครเห็นอนาคตนะมาวัดกับผมนะครับผมลูกมณีล้อมเพชรนะ นะกับพญาขอมนะครับผม จัก จะติดตัวไหนนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาเอาวัดกันแบบสนุกสนุกนะครับผมนะเอาเอาย้ายบ้านเลยนะครับผมนะครับคลิปนี้นะครับย้ายบ้านไปแล้วครับ นะดูซิว่าจะเปิดเหมือนมณีล้อมเพชรไหมแต่ผมว่าเปิดอ่ะนะลูกค้าดูดูนะ ยังไงก็เปิดครับผมเปิดมาเนี่ยแบบเป็นฤาษีตางัวเลยนะครับผมนะครับอ้าวกระถางนี้ไม่ต้องพูดมากครับผมเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมกับพญาขอมนะครับ เดี๋ยวเวลามันเปิดประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับแต่ตัวนี้ผมเก็บแล้วครับผมนะฮะ อืม เดี๋ยว อ่ะ ผมก็วางวางไว้นะครับผมนะฮะบางทีเข้าตู้ลำบากนะครับผมตู้ผมไม่เหมือนชาวบ้านเขา ครับใครยังเล่นอยู่บ้างนะครับผมอันนี้แม่พันธุ์นะครับผมนะครับ นะแม่พันธุ์ อันนี้หลอดล่าสุดเลยนะหนาวมามันเหลืองออกเลยนะครับเป็น ไม่ใช่ไม้เมล็ดนะ เขาเรียกอะไรนะ บอนเทพตัวเก่าครับ อะไรอะเจ้าขุนครับผม เจ้าขุนลุนนาย นะมีทั้งด่างชมพูนะครับผม เป็นไม้ปราบเซียนนะ ครับมันด่างยากครับผมนะแต่เนี่ยมันกระถางแปดมันโหเนาะ เราเอาไปเลี้ยงเข้าบ้านนะไม้เทพๆอย่างนี้นะแล้ว ยังไงอ่ะก็คือว่าใส่กระถางสิบสองนะครับผมโคตรเท่ครับผมนะครับนะกระถางนี้หกร้อยบาทนะครับผมเจ้าขุนนะครับ <coughs> โกหลวง หน้าเทพๆอย่างนี้โกหลวงน่าจะยังไม่มีนะหกร้อยบาทสิวๆนะครับ อ้าวอันนี้เขาเรียกว่าทองล้นฟ้านะครับผมนะครับเป็นบอนของเสี่ยกบนะครับผมเสี่ยกบนะ เสี่ยกบ กบบอนสี นะครับผมนะครับทองล้นฟ้านี้ต้น ต้นใหญ่อะเนาะลูกค้า ทองล้นฟ้านะครับผมชื่อใหม่เป็นไม้ใหม่แล้วเพิ่งจดชื่อนะครับผมมีมีอ่าผมแบ่งโกหลวงไป ต้นเดียวนะครับผมนะครับ พันสี่นะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะเปิดตัวทองล้นฟ้านะครับเขาจดชื่อได้สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมนะเขากำลังแบบ นะเจ้าของไม้กำลังแบบ ผลักดันนะครับผมผลักดันนะครับนะ ไม้มันน่าสวยจริงๆนะครับผมทองล้นฟ้านะครับผมนะเอาไปเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมเอ้า ราคานี้จริงๆครับผมนะครับ ก็คือว่าผมอยู่ใกล้สวนมันนะเอ้ยใกล้สวนน้องครับผมนะหยอกๆนะครับ ผมให้เก้าร้อยห้าสิบนะครับผม น่าจะเป็นตะกร้าเนาะครับผมยังไงก็ โอ้โหจะบอกส่งฟรี นะถ้าโอนโอ้โห ก็ลำบากใจเหมือนกันนะถ้าเป็นตะกร้าผมก็ต้องซื้อตะกร้าอีกประมาณห้าสิบบาทนะสองใบใหญ่ๆ นะครับโอ้โหไม่ค่อยส่งตะกร้าแล้วครับผม เอ้าราศีมีนครับผมเนี่ยหลอดใหม่เหลืองทองเข้าอะครับผมนะครับด่างประมาณนี้นะลูกค้านะครับราศีมีนอันนี้ต้นแม่พันธุ์แล้วนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับ ขายเสียไม้ราศีมีนเลย เอ้า อันนี้อะไรวะเนี่ย อือหือเหลือง เฮ้ยมันทศกัณฐ์หน้าทองวะเนี่ย เนาะ หรือว่ามันเป็นไอ เออ เขาเรียกว่าบางใหญ่แผงแบบวะเนาะลูกค้าดู สวยครับผมนะครับนะผมตีเป็นไม้มาเล่นนะลูกค้า <coughs> ผมไม่ได้ขายเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับเอาไป โหใหญ่ต้นใหญ่อะลูกค้านะครับเอาเข้าสวนนะครับผมนะครับ ขายเป็น ทศกัณฐ์แหกด่านแล้วกันนะครับผมนะครับ ขอชื่อลอยไปนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้ขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ้าวกระถางนี้ปราสาทเพชรนะครับผมนะฮาร์ปเลยเนาะ โอ้โหนะแล้วไหนหลอดใหม่โอ้หลอดใหม่ก็ยังอยู่นี่ หูดำน้ำตาลเลยนะครับกระถางนี้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ใหญ่กว่าหน่อยนะครับขอสี่ร้อยบาทอือหือนะปราสาทเพชรแล้วนะยังเล่นกันอยู่แตะพันอยู่นะฟอร์มนี้นะครับผมบางทีก็พันกว่าถ้าถ้ามันป้ายแบบโหดจัดประหลัดบอก นะอันนี้สี่ร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปราสาทเพชร อุ๊ย อ่ะ อันนี้หลอดใหม่อันไหนหลอดใหม่นะอันนี้ป้ายนิดๆนะครับผมหรือไม่ป้ายเลยแล้วกันนะครับอันนี้ป้ายเยอะเกินไปนะเอาแต่ติดปลายเขียวครับผม เรนูนครนะครับเอางี้ละกันตกลงกันที่ว่า สวยไม่สวยแต่ขายหัวครับผมนะครับ ไม้มันฝังหัวไว้แล้วครับผมนะจับล้างรากแล้ว นะครับแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับผมเรนูนครไม้แรไอเทลเอ้ย item นะครับผมนะครับ อืม น่าจะปีหกศูนย์แบบโอ้โทษที มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เอาไป เอาไปร้อยห้าสิบนะครับผมเรนูนครไม้เอาขายแต่หัวก็พอนะครับผมนะครับแต่เชื้อด่างไม่ต้องกลัวนะด่างขนาดนี้แล้วก็ด่างขนาดไหนอ้าวอันนี้เกาะเกร็ดนะครับผมนะครับเมืองเกาะเกร็ดอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้านะครับผมเป็นคนที่ทนุถนอมไม้มากเลยนะจับบางทีผมต้องประคองเลยนะครับผม บางคนมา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 ที่สวนนะบางทีเขาจับแล้วเขาบี้บี้บี้ใบบี้ทำไม ไม้ด่างนะครับผมอย่าไปทำแรงนะครับผม ผมเป็นคนรักไม้อ้าว กระถางนี้นะครับผม เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมขอสองร้อยบาทนะครับผมเห็นแก่ว่าหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่ต้อนรับหน้าหนาว อันนี้เป็นลูกของทศกัณฐ์นะลูกค้าลูกของทศกัณฐ์นะเหลืองเข้าตลอดเลยนะครับเหลืองแบบเหลืองใส่ไข่นะครับผมนะครับลูกของทศกัณฐ์นะครับผม เอ่อเขามีทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์อะไรอะ ลุยสวนหรือไงครับนะอันนี้ผมลุยนาแล้วกันนะครับผมทศกัณฐ์นะครับเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้ามีอยู่สองต้นนะด่างทั้งนั้นเลยครับผมด่างทั้ง ด่างทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับผมเป็นด่างเหลืองนะครับ ไม้เมล็ดทศกัณฐ์นะครับผมทศกัณฐ์ลุยนานะครับผมนะครับสองต้นคู่นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม เอาไป เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผม เฮ้ยเอามีดหน่อย คือถ้าถ้าขาย ขายต้นนี้ก็ต้องตัดนะ ไม่ไหว หลวง หลวงตาเมืองแหกด่านนะ นะหลวงตาเมืองบ้านใครสวยอย่างนี้เหรอครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าผม ใครเอานะครับผมนะครับหลวงตาเมืองนะ ผมก็ต้องตัดใบเก่าๆนะครับผมผมไม่ได้แพ็คง่ายๆนะเข้าใจกันนะครับผม เอาง่ายๆถ้าเกิดใครเอานะผมเอาสองให้สองใบนะครับผมสองใบใหม่นะสองใบใหม่แต่ผมเห็นแล้วหลอดใหม่มันมาอยู่นี่แล้วนะครับผมนะครับ ใครเอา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 ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับหลวงตาเมือง เอ้ากระถางนี้นะเป็น ศิลาหุ้มทองนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับเม็ดแบบนี้นะครับขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะ อันนี้ก็ ศิลาหุ้มทองอีกหน้านะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมคือบางทีเขาติดพ่อบางทีก็ติดแม่นะครับผมทรงใบไม่เหมือนกันนะฮะเม็ดสีนะแต่เป็น แม่เขาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ หุ้มทองด่างนะฮะหุ้มทองแผงอะลูกค้านะออกมาก็เป็นบับเบิ้ลเอนะครับผมนะครับกระถางละร้อยนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นไม้ไม้เก่าของอาจารย์ปอนะครับผมนะครับเห็นน้องกบขายเป็นอะไรนะ ไม้ด่าง ไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับอันนี้มันจริงมันมีชื่อนะครับผมเป็นไอ อะไรวะ มูซันคิงนะครับผมนะฮะ มูซันคิงนะครับ เอาร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ่ะไม้สาย dark นะครับผมสายดำๆนะครับ ใครที่เอาแบบใครชอบ dark dark นะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ ดูนะครับ มันมันเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้านะครับมันเป็นไม้เมล็ดนะ ผมได้มาในนามไม้เมล็ดของสวนของเอ่อ อาจารย์วิรัตนะครับผมนะครับมันจะดำม่วงนะครับผมนะครับใครต้องการนะครับกระถางละสองร้อยบาทนะครับผมมีสามกระถางนะลูกค้ามีสามกระถางคือถ้ากลางคืนน่ะถ้าไม่เปิดไฟคือมองไม่เห็นเขาครับผมและดำมันจะเลื่อมๆนะครับผมออกม่วงๆนะครับดูนะครับนะ <coughs> กระถางละสองร้อยนะครับผม ถังหนึ่งถังสองโอ้โหพอปิดแฟลชนะอันนี้แบบอันนี้ก็ดำอ่ะ ดำแล้วสะดือโบด้วยลูกค้า เตะเตะนะคอยดูให้หน่อย เตะเตะมูซันกิงกิ้งนะครับ อ่ะ นะครับ อ๋ออันนี้น้ำแม่ผมนึกว่า สองร้อยบาทครับผมนะครับไม้สาย dark นะครับผมแบ่งกันนะครับผม ไม้อย่างนี้นะคุณลูกค้าเวลาดอกออกนะ โอ้โหเข้ากับไม้ด่างอ่ะออกมาลูกโคตรสวยอะครับผมนะครับ ลูกก็ย้ายใหญ่ ดูเนี่ย ขยันออกนะฮะดอก นี่ก็ออกดอกอย่างนะลูกค้าไม้ไม้ด่างเนี่ย โหกระบี่ตัวนี้นะหัวปักใหญ่เลยเขาเรียกว่าจังหวัดกระบี่นะครับผมนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับอันนี้ ปีกว่าแล้วนะครับผม คือแบบพอโยกหน่อยผมตัดโยกหน่อยผมตัดนะครับผม จังหวัดกระบี่นะครับมัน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 เป็นจังหวัดที่ไกลเพชรบูรณ์บ้านผมนะครับนะ ก็ไงก็ คนที่อยู่จังหวัดกระบี่เอาไปด้วยนะครับนะครับ เอาหกสิบบาทนะครับผมนะครับ แพ็คขี้แตกหกสิบบาทส่งฟรีเอฟต้นเดียว มัน เอ้าปีชวดแยกหนอ ปีชวดแยกหนอดูนะครับ นะ ด่างเด้อบอกให้ นะแต่ไม้หนอมันด่าง มันด่างยากอยู่นะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะฮะ ปีชวดเศรษฐีปีชวดนะครับผม ก็ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมนะครับ อ่ะ นี่ครับ เขาเรียกว่าเพชรเมืองย่านะครับผม ใครจะเล่นเพชรเมืองย่าไม้แรไอเทลนะครับผมนะครับ นะครับเพชรเมืองย่านะครับเอาไป โอ้สมัยก่อนเนาะแตะไม่ได้เลยครับเพชรเมืองย่ากระถางนี้นะครับ เอาไปหกร้อยบาทนะครับผมกระถางหกล้นอ่ะ ฝากต้นนี้เนี่ยนะครับผม ขายผิดราคาไปเนาะเจ้าของสวนมันขายสองพันห้า ฟอร์มนี้นะ ทองล้นฟ้าครับผมทองล้นฟ้านะครับผม อือหือทอง เกือบกล้องเกือบแตกครับผมทองครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทย้ำย้ำ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผม วันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะครับ ก็ฝากปีศาจแดงนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบนะครับผม ปีศาจแดงนะครับผม นะด่างไม่ด่างดูนะครับผมและหลอดใหม่ก็กำลังจะใกล้มาแล้วครับผมนะครับปีศาจแดงนะครับกระถางหกนะครับนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถือว่า รับปีศาจแดงเข้าสวนนะครับผมนะครับแต่ก่อนก็ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้านะครับผมบริการและเก็บปลายทางห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ก็วาจาใดก็ ผิดพลาดประการใดสำหรับผมนะขอกราบขอประทานอภัยทุกคนนะครับผมนะครับบางครั้งมีคุยเล่นบ้างนะครับผมไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ ครับวันนี้ขอสวัสดีครับผม